จะบอกว่า งวดนี้เป็นงวดที่ไม่ได้เดินทางลงใต้ นะคะเพราะว่า ด้วยสถานการณ์โควิด จึงยังไม่ได้ลงใต้ นะคะ แต่ว่าคืนวันที่ วันเดือนนี้คืนวันที่30วันที่1คืนวันที่1นะคะจะมีการจุดธูป ขอกับปู่นะคะซึ่ง วันที่1นะคะ1จะจุดแล้วก็ลงในกลุ่ม VIP ก่อน ลงในกลุ่ม VIP ก่อนจึงจะทำการไลฟ์สดแจก นะคะ ตอนนี้อะไรก็ตามนะคะหนึ่งจะมองที่กลุ่ม VIP เป็นหลักนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วว่าหนึ่งอะ อยากไลฟ์แต่ว่าด้วยความที่เหมือนกับเราใช้ร่างกายเยอะเกินไปนะคะมันก็เลยทำให้หนึ่งรู้สึกอ่อนเพลียหนึ่งก็เลยนอนเอาแรงในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายตอนนี้โอเคมากๆแล้วก็เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์2รอบจะมีรอบนี้นะคะแล้วก็จะมีรอบ เย็นนะคะอีก1รอบนะคะ เป็นการไลฟ์สดรัฐบาลไทยนะคะ เป็นการไลฟ์สดรัฐบาลไทยเพราะว่ารัฐบาลไทยเนี่ยหนึ่งจะปล่อยเลขค่อนข้างเร็วเพราะว่ากลัว คนนะคะที่เขาไม่ได้ชอบเรานะคะเขาก็จะแบบ
อ้าง อย่าอ้างว่าเราไปก๊อปเขา
แอบอ้างว่าเราไปก๊อปเขาอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นอย่างนั้น ซึ่งหนึ่งก็จะบอกว่าบางครั้งการที่แนวทางเหมือนกันก็ไม่ได้หมายความว่า มันจะออกก็เหมือนกับร้านปี่เซียะร้านหนึ่งอะค่ะ ก๊อปแนวทางมันไม่ได้เชิงว่าก๊อปหรอกค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสมมุติว่าหนึ่งให้หวยอะไรไปอะร้านนั้นแม่งก็จะให้เหมือนหนึ่งนี่แหละ จะเหมือนกันเลยแต่มันจะเป็นเลขฝันเอ่ยทะเบียนรถเอ่ยอาจารย์ให้เอ่ยขันน้ำมนต์เอ่ยเซียมซีเอ่ยประทัดเอ่ยไอ้นู่นเอ่ยไอ้นี่เอ่ยเลขชอบเอ่ย อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเรื่องปกติมากที่แบบว่าจะต้องเจอ อะไรแบบนี้นะคะซึ่งโดยส่วนตัวแล้วหนึ่งนะหนึ่งไม่ได้ซีเรียสหรือสนใจอะไรอยู่แล้วว่าเลขมันจะไปเหมือนกับใคร หรืออะไรยังไงเพราะว่าพูดจริงๆเลยค่ะว่าขายของดีดีมากจนไม่มีเวลาไปนั่งดูเลยว่าใครทำอะไรยังไง จะได้เห็นก็ต่อเมื่อลูกเพจแคปส่งมาให้ดูว่าแม่ ทำไมหนูอะ ไปอยู่ในกลุ่มเนี้ยแต่เลขมันเหมือนของแม่ทุกวันเลยวะ <laughs> ทุกงวดเลยอะแม่เราก็จะเห็นเราก็หนึ่งก็จะอ๋อเหรอไม่เป็นไรหรอกก็ให้เขาไปคือจริงๆแล้วนะจุดมุ่งหมายของหนึ่งก็คือ ทำแนวทางมาแจก ให้คนถูกหวย แค่นั้นเลย ส่วนเรื่องของการบูชาของคุณจะบูชาหรือไม่บูชา แล้วแต่ดุลพินิจของคุณ อยากบูชาก็บูชาไม่อยากบูชาก็ไม่เป็นไร สังเกตง่ายๆหนึ่งจะไม่ได้นั่งซีเรียสเลยว่าทำไมคนไม่ F ของเลยทำไมคน F ของน้อยจังอะไรเงี้ยหนึ่งจะไม่ได้นั่งสนใจตรงนั้นเลย เพราะหนึ่งมีความรู้สึกว่า เจตนาหนึ่งทำไปเพื่ออะไร แล้วสิ่งที่หนึ่งได้กลับมามันคืออะไร จะเล่าให้ฟังว่า หนึ่งโดนผีอำ หนึ่งไปทำธุระมาเสร็จปุ๊บกลับมาหนึ่งโดนผีอำนอนที่บ้านโดนอำแรงมากแรงแบบ กระตุกหนีประมาณ4 รอบก็ไม่หยุดอำ กระตุกอะกระตุกหนีเขาอะ4 รอบเขาก็ไม่เลิกอำหนึ่ง กูขอหวยแม่งเลย อำกูมากๆกูขอหวยแม่งเลยเดี๋ยวกูแบ่งบุญให้ แต่แวบๆบอกรัฐบาลไทยตัวชอบด้วยนะคะ เพราะว่ามากันตั้ง 7,000 กว่าคนนะ หนึ่งไม่ได้กดแชร์ด้วยเพราะว่าไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา จะบอกให้ฟังว่าจุดมุ่ง ลูกค้าในเรื่องของความเชื่อเนี่ย ปีเสียหรือปู่ หรือใดๆหรืออาจารย์หนึ่งก็คือความเชื่อ บางสิ่งสามารถจับต้องได้บางสิ่งไม่สามารถจับต้องได้ไม่สามารถใช้คำพูดมาอธิบาย ได้ ว่าเรารู้สึกสัมผัส หรืออะไรยังไง แต่ แหวนปู่สวยมากขอบคุณค่ะแหวนปู่สวยจริงๆก้าวเข้าสู่งวดที่8รอบูชาเหรียญปู่ได้เลยค่ะ สวัสดีนะคะ 8,100 คนดู สิ่งที่เราศรัทธาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วก็พาเรารวยพาเราปังเพราะฉะนั้นศรัทธาไปเถอะ เชื่อหนึ่ง ก็มีเลขที่หนึ่งให้กับเลขธูป เหมือนเดิม ตามนี้ตามนั้น จะถึงบ้านแล้วค่ะและกลุ่ม VIP จะได้แนวทางก่อนการไลฟ์สดเสมอไม่ว่าหนึ่งจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์แนวทางจะลงให้ทุกวันทุกรอบในกลุ่ม นะคะ ลูกค้าขาขออนุญาตเริ่มที่ เหรียญปู่ก่อนเลยค่ะ เหรียญปู่สำหรับเหรียญปู่แล้วลูกค้าไม่ต้องถามเลยว่าเหรียญปู่ปังหรือไม่ปังขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน ลูกค้าไม่ต้องถามเลยว่าแม่ปู่ปังไหมเพราะว่า7 งวดติดแล้วค่ะ ปู่ให้มาทั้งหมด4 งวด เน้นๆ ลูกค้าขาใครจะบูชาเหรียญปู่ CF 499 บาทจัดส่งฟรีมีคาถาบูชาปู่อยู่ด้านในลูกค้าจะได้ไปเป็นกล่องแบบนี้นะคะลูกค้าจะได้ไปเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ มีเหรียญปู่อยู่ด้านในนะคะด้านหน้าจะเป็นองค์ปู่นะคะด้านหลังจะเป็นอาจารย์หนึ่ง ด้านหน้าเป็นองค์ปู่ด้านหลังเป็นอาจารย์หนึ่งทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์หนึ่งทั้งหมด99วัน ทำพิธีปลุกเสกโดยอาจารย์ทั้งหมด99วันนะคะลูกค้าขาใครที่บูชาไปแล้วนะคะจะทำให้เปิดดวงในด้านของโชคลาภการเงินค้าขายนะคะเปิดดวงในด้านของโชคลาภการเงินค้าขายถูกหวยรวยเบอร์เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะใครจะบูชาปู่499บาทจัดส่งฟรี ปู่โคตรปัง บอกแค่นี้เลยว่าปู่โคตรปังปู่ปังมากๆปู่ให้พรพวกเราแบบที่สุด ซึ่งหนึ่งจะบอกว่าแหวนปู่สวย ซึ่งหนึ่งจะบอกว่า หลายๆคน หลายๆคน ไม่ได้รู้จักหรือศรัทธาพญานาคเหมือนกันกับหนึ่งเลย แต่พอได้มาบูชาปู่ตามที่หนึ่งบูชาหนึ่งบูชาปู่แล้วหนึ่งปังหนึ่งก็เล่าให้ฟังว่าหนึ่งปังแต่ปู่ ที่หนึ่งบูชาจะไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่เดี๋ยวหนึ่งจะเล่าให้ฟังนะเรื่องปู่นะคะ